ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้านางเกตมณีประเสริฐ เกิดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ภูมิลำเนาจังหวัดมหาสารคาม ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการประถมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยอีสาน ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชธานี ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านนาดี อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งครูอันดับคศสอง โรงเรียนดอนตาลดงบังวิทยาจังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งครูอันดับคศสาม โรงเรียนดอนตาลดงบังวิทยาจังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ขอรายงานการรับประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่งจุดหนึ่ง การมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาทขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นผลให้ข้าพเจ้าได้รับความเชื่อถือและไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ไม่เคยกระทำผิดวินัย หรือถูกลงโทษทางวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำในการเสริมสร้างวินัย ได้รับการยกย่องชมเชย หนึ่งจุดสอง การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีส่วนร่วมเสริมสร้างวินัยแก่ผู้อื่น มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเป็นแบบอย่างที่ดีได้ หนึ่งจุดสาม การตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามาปฏิบัติราชการตรงเวลา และปฏิบัติงานนอกเวลา ร่วมกิจกรรมในวันหยุด ตั้งใจในการปฏิบัติราชการ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ด้วยความเสียสละ เป็นผลให้เกิดงานที่มีคุณภาพ สำเร็จรุ่ร่วงตามวัตถุประสงค์ หนึ่งจุดสี่ ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริตเสมอภาค เที่ยงธรรม ดูแลเอาใจใส่และรักษาประโยชน์ของทางราชการ ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด เป็นผลให้เกิดประโยชน์แก่ทางราชการโดยรวม และได้รับการยกย่อง หนึ่งจุดห้า การรักษาความสามัคคีมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน ข้าพเจ้า รักษาความสามัคคีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน เสียสละทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน หน่วยงาน องค์กรที่เกี่ยวข้อง เช่น ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับสโมสรไรออนศรีประจักษ์จังหวัดอุดรธานี ประสานงานกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เป็นคณะทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการขับเคลื่อนพัฒนาภาษาไทย ประสานงานร่วมกับครูและบุคลากรในสังกัดทุกกลุ่มเครือข่ายได้อย่างราบรื่น เป็นผลให้ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้อง หนึ่งจุดห้า การรักษาความสามัคคีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและหน่วยงานอื่น เป็นผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลหวังดีมีเมตตาจากจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม รายการที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สองจุดหนึ่ง ความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยมีผลงานปรากฏชัดเป็นที่ยอมรับโดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพ เช่น ในการนิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ ให้โรงเรียนมีรูปแบบวิธีสอน มีผลงานนวัตกรรมที่เป็นเลิศ ส่งเสริมให้เรียนได้ส่งผลงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเข้าประกวดทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ เป็นวิทยากรพัฒนาครูด้านเทคนิคการสอนอ่านเขียนแจกลูกสะกดคำระดับประเทศอย่างต่อเนื่องเป็นผลให้การปฏิบัติงานประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับและมีผลงานปรากฏชัดเป็นต้นแบบพัฒนาผู้อื่นได้ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สองจุดหนึ่ง ความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักปฏิบัติในเรื่องของการประหยัดคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ เป็นผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพิ่มสูงขึ้นในเรื่องของการขับเคลื่อนการอ่านการเขียนของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และด้านภาษาไทยของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สองจุดสาม การยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ข้าพเจ้ากระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย เช่น สอดแทรกคำสอนในการประชุมสัมมนา อบรมพัฒนาครูผู้สอน พัฒนาผู้เรียน และได้ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ให้ความรู้กับชุมชนในเรื่องการไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้ง ทำให้เครือข่ายครูผู้ปกครองนักเรียน ไม่กระทำผิดหรือผิดหลักธรรมในเรื่องของกฎหมาย สองจุดสี่ การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทุกครั้ง ระมัดระวังในการวางตนให้เป็นกลางทางการเมืองสอดแทรกเรื่องสิทธิการเลือกตั้ง ข้อเสียของการซื้อสิทธิขายเสียงให้กับเพื่อนร่วมงานครูผู้บริหาร นักเรียนในการออกนิเทศติดตามการดำเนินงานของเรียนทุกครั้ง เป็นผลให้ครูผู้บริหารนักเรียนไม่ได้กระทำผิดในเรื่องดังกล่าว สองจุดห้า การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรม เป็นสมาชิกจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เป็นคณะกรรมการจัดงานวันครูร่วมกับการจัดงานวันสำคัญต่างๆ ร่วมกิจกรรมวันแม่ วันพ่อแห่งชาติ ร่วมกิจกรรมปลูกป่า รณรงค์การรักษาโลกร้อน ส่งเสริมให้ครูบริหารจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติในระดับสถานศึกษา ส่งเสริมครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในวันภาษาไทยแห่งชาติทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผลให้เรียนมีผลงานเป็นที่ปรากฏชัด อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายด้วยผ้าไทยผ้าพื้นเมือง ส่งเสริมด้านการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีจิตใจเป็นนักอนุรักษ์และเป็นและเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทย เป็นผลให้ผู้บริหารโรงเรียนได้รับรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมดีเด่น ครูนักเรียนนักศึกษานิเทศเข้าร่วมกิจกรรม และรับโล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตรระดับดีเด่น ตอนที่ สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม สามจุดหนึ่ง การดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชน ทั้งในเรื่องการดำรงชีวิตตามรอยพ่อหลวง อยู่อย่างพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอย่างประหยัดรักครอบครัว รักการทำงาน และเชิญชวนเพื่อนครูเพื่อนร่วมวิชาชีพดำรงชีวิตตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผลให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมและดำรงตนได้อย่างมีความสุข สามจุดสอง ข้าพเจ้าละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ไม่เคยนำสิ่งเสพติดมาเกี่ยวข้องในการแก้ปัญหา ไม่เคยใช้สารเสพติด ไม่ดื่มสุรา ไม่เล่นการพนัน ไม่เคยเที่ยวเตร่ในเวลากลางคืน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครูบุคลากร นักเรียนและบุคคลอื่นได้ ทำให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ และมีเวลาพัฒนาวิชาชีพ สามจุดสาม การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ข้าพเจ้าใช้หรือให้ข้อมูลที่เป็นจริงของส่วนบุคคลและทางราชการด้วยความถูกต้องเหมาะสม เช่น ในการนิเทศ ข้าพเจ้าใช้เครื่องมือนิเทศ คู่มือนิเทศ เป็นข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อมาปรับปรุงพัฒนางาน วางแผนการดำเนินงานในแต่ละปีการศึกษาเพื่อผลประโยชน์ของครูและผู้เรียน จัดทำเว็บไซต์ด้านการนิเทศการศึกษา มีเครือข่ายครูภาษาไทยที่เข้มแข็ง ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาและเครือข่ายของศึกษานิเทศจัดทำเว็บไซต์นิเทศออนไลน์สำหรับคุณครู ชื่อนิเทศออนไลน์กับสน.เกตมณี เพื่อประชาสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูภาษาไทยและเพื่อนร่วมวิชาชีพ จากการกระทำดังกล่าวเป็นผลให้ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง ศึกษานิเทศยอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสปทโอเบกอวอร์ด เหรียญทองระดับประเทศ รางวัลเหรียญทอง ศึกษานิเทศยอดเยี่ยมด้านวิชาการรางวัลทรงคุณค่าสปทอวอร์ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รับโล่รางวัลศึกษานิเทศยอดเยี่ยมผู้ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยได้ประสบผลสำเร็จ สามจุดสี่ การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมตามสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพ ตำแหน่งหน้าที่ ได้รับการยอมรับ ได้รับการยกย่อง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้อื่น เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ครูผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน ยอมรับกฎกติกาที่กลุ่มงานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร่วมกันจัดตั้งขึ้น เป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเอง ด้านการใฝ่รู้ใฝ่เรียน ด้านความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติหน้าที่ได้ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เป็นผลให้ข้าพเจ้าได้รับการยกย่องชมเชย ได้รับโล่รางวัลเกียรติบัตรทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ และรับรางวัลในเรื่องของบุคลากรดีเด่น ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพประเภทบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามจุดห้า การประหยัดมัธยัสถ์และอดออม ข้าพเจ้าประหยัดมัธยัสถ์อดออมและยังให้ความรู้เกี่ยวกับการประหยัดมัธยัสถ์อดออมแก่ครูและบุคลากรเพื่อนร่วมวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้สอดแทรกวิธีปฏิบัติและผลดีของการประหยัดอดออมให้ครูผู้บริหาร ข้าพเจ้าได้ประชุมปฏิบัติการและสอดแทรกความรู้ในด้านการประหยัดมัธยัสถ์อดออม เช่น โครงการผลิตสื่อนวัตกรรมแก้ปัญหาการอ่านแก่ครู ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อที่มีในท้องถิ่นมาใช้ในการพัฒนางาน เป็นสื่อที่หาง่ายประหยัดคุ้มค่า เป็นผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ไม่เดือดร้อน ครูมีสื่อในการใช้พัฒนาการเรียนการสอนที่ประหยัดและคุ้มค่า นักเรียนรู้จักจดบันทึกการใช้จ่ายและมีการออมทรัพย์ในโรงเรียน ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ สี่จุดหนึ่ง การเป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุนและร่วมกิจกรรมของวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ทั้งจัดกิจกรรมในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัดและหน่วยงานอื่น ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมทางวิชาการ นำเสนอผลงานทางวิชาการ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นผลให้ได้รับองค์ความรู้มาพัฒนางาน พัฒนาตน พัฒนาหน่วยงานและองค์กร ได้รับการยกย่องชมเชยจากหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้อง สี่จุดสอง การศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการปฏิบัติงานในวิชาชีพ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการปฏิบัติงานในวิชาชีพ โดยการเข้าอบรม สัมมนา ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นด้วยตนเองและสร้างสื่อนวัตกรรม โดยการสร้างและพัฒนารูปแบบการนิเทศที่ส่งผลต่อการพัฒนาครูสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ เป็นผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ครูพัฒนาตนเองและครูมีวิจัยในชั้นเรียน สี่จุดสาม การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีบทบาทเป็นผู้นำในวงการวิชาชีพ ทั้งระดับจังหวัดและระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับประเทศ มีส่วนร่วมในการพัฒนาเสริมสร้างภาวะผู้นำทางวิชาการแก่ผู้อื่น มีผลงานเป็นที่ปรากฏชัด ข้าพเจ้านำเสนอผลงานทางวิชาการในการประชุมวิชาการเพื่อพัฒนาวิชาชีพศึกษานิเทศในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสมาคมศึกษานิเทศแห่งประเทศไทย ณ หอประชุมครุสภากระทรวงศึกษาธิการ สี่จุดสี่ การรักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติแก่วิชาชีพศึกษานิเทศเข้าอบรมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอผลงานทางวิชาการแก่เพื่อนร่วมวิชาชีพ พัฒนางานนิเทศและการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและดำเนินการอย่างต่อเนื่องส่งเสริมสนับสนุนยกย่องเชิดชูเกียรติครูให้ได้รับโล่รางวัลเกียรติบัตรส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการต่างๆ สี่จุดห้า การเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชนสังคมข้าพเจ้าเสริมสร้างสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชนและสังคมให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงานทำงานด้วยความเสียสละมีเมตตาเป็นผลให้ข้าพเจ้าได้รับโล่รางวัลเกียรติคุณบุคคลต้นแบบตามรอยคุณธรรมเก้าประการด้านหวังดีมีเมตตาโครงการตามรอยคุณธรรมรัชกาลที่เก้าและเทิดพระเกียรติรัชกาลที่สิบกระตุ้นชักชวนให้ครูผู้บริหารผู้เรียนเห็นคุณค่าของหนังสือสารานุกรมไทยซึ่งเป็นพระราชประสงค์ของรัชกาลที่เก้ายกย่องคนอื่นให้ทำความดีเชิญชวนเพื่อนร่วมงานครูผู้บริหารร่วมค่ายคุณธรรมจริยธรรมเป็นผลให้ได้รับคำชื่นชมจากผู้บริหารครูเพื่อนร่วมงานและหน่วยงานอื่นตอนที่ห้าความรับผิดชอบในวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนปิดบังหวังสิ่งตอบแทนข้าพเจ้าได้เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ส่งเสริมการแสวงหาความรู้แก่เพื่อนร่วมงานครูผู้สอนผู้บริหารนักเรียนผู้ปกครองที่มีอุปสรรคต่อการเรียนรู้ในองค์ความรู้ด้านต่างๆอบรมพัฒนาองค์ความรู้อย่างหลากหลายแก่ครูผู้สอนและเพื่อนร่วมงานเช่นเทคนิคการใช้คำศัพท์คำถามอบรมการจัดทำสื่อการเรียนการสอนประเภทต่างๆการจัดทำผลงานวิชาการเป็นผลให้ได้รับการยกย่องและมีผลงานปรากฏชัด ห้าจุดสอง การเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอโดยข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมโครงการต่างๆเช่นโครงการผลิตสื่อนวัตกรรมแก้ปัญหาการอ่านการเขียนโครงการส่งเสริมพัฒนานักเรียนด้านการอ่านการเขียนระดับประถมศึกษาโครงการคัดลายมือโครงการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโครงการประกวดความสามารถด้านภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติและเทคนิคการสอนสำหรับครู ห้าจุดสาม การศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่นวัตกรรมในการพัฒนางานในในวิชาชีพข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมด้านการพัฒนาหลักสูตรการการจัดการเรียนรู้และด้านบริหารการจัดการเรียนรู้ด้านการนิเทศการศึกษาริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่นวัตกรรมในการพัฒนาทั้งในด้านการจัดการเรียนรู้และด้านนิเทศการศึกษายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียนจัดทำคู่มือนิเทศแนวทางคู่มือเครื่องมือนิเทศและรายงานสะท้อนผลการนิเทศ ห้าจุดสี่ การปรับปรุงตามจรรยาบรรณวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพข้าพเจ้าได้ประพฤติตนให้อยู่ในกรอบจรรยาบรรณวิชาชีพครูมีวินัยพัฒนาตนเองประกอบวิชาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเอาใจใส่ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอเป็นผลให้ได้รับการยกย่องชมเชยจากหน่วยงานระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับจังหวัดและระดับชาติ ห้าจุดห้า การมีจิตอาสาจิตสาธารณะและมุ่งประโยชน์ส่วนรวมข้าพเจ้า ได้บริจาคกำลังทรัพย์ให้ความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานการช่วยเหลือครูนักเรียน บุคลากรทางการศึกษาร่วมกิจกรรมประเพณีในท้องถิ่น ด้วยความเต็มใจและมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผลให้ได้รับการยอมรับศรัทธาเชื่อถือจากชุมชน ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตร ศึกษาคู่มือนิเทศ พัฒนาการนิเทศจนเกิดทักษะที่สำคัญจำเป็นในทั้งในด้านหลักสูตรและการนิเทศการศึกษา ใช้ทักษะกระบวนการนิเทศ วางแผนการนิเทศ สร้างเครื่องมือ ปฏิบัติการนิเทศ โดยใช้วิธีการที่หลากหลายเหมาะสมกับกับสถานการณ์ของผู้รับการนิเทศ นิเทศโดยใช้รูปแบบที่ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาขึ้นด้วยวิธีที่หลากหลาย แบบกัลยาณมิตร นิเทศแบบมีส่วนร่วม และมีการรายงานสะท้อนผลการนิเทศ นำผลการนิเทศไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และบรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่กำหนด รูปแบบที่สร้างและพัฒนาขึ้น เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในรูปแบบ สิบเอ็ด กลยุทธ์ หก ยุทธวิธีการนิเทศ สี่ ขั้นตอนการปฏิบัติการ สิบเอ็ด กลยุทธ์ประกอบไปด้วย การสร้างความตระหนัก การประกาศ นโยบาย การจัดทำ เอ็ม โอ ยู การพัฒนาครูกลุ่มเป้าหมาย ขยายองค์ความรู้สู่ห้องเรียน เสริมสร้างสนับสนุนสื่อการเรียนการสอน มีเครือข่ายร่วมพัฒนา ครูมีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ หก ยุทธวิธีการนิเทศประกอบด้วย วิธีที่หนึ่ง การนิเทศโดยการฝึกอบรม วิธีที่สอง การนิเทศโดยใช้สื่อเอกสารการนิเทศ วิธีที่สาม การนิเทศโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ วิธีที่สี่ การนิเทศภายใน วิธีที่ห้า การนิเทศโดยใช้เครือข่ายร่วมพัฒนา วิธีที่หก การนิเทศโดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือ พี แอล ซี สี่ขั้นตอนการปฏิบัติการประกอบด้วย ขั้นตอนที่หนึ่ง การวางแผนงาน ส่วนขั้นตอนที่สอง การปฏิบัติการ ขั้นตอนที่สาม การสังเกตและประเมินผล ขั้นตอนที่สี่ การสะท้อนผลการปฏิบัติ ตัวบ่งชี้ที่สอง การศึกษาค้นคว้าความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและความสามารถในการนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศการศึกษา มีหลักการรูปแบบในการนิเทศ วิธีการนิเทศ และกระบวนการนิเทศ สามารถนำความรู้ที่การนิเทศไปใช้ในการนิเทศการศึกษา ให้กับผู้รับการนิเทศและผู้ร่วมงาน โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร และใช้รูปแบบการนิเทศที่ข้าพเจ้าได้พัฒนาขึ้น มีการศึกษาค้นคว้า จัดทำคู่มือเอกสารรายงาน เผยแพร่ สาม เรื่องต่อปีขึ้นไป ตัวบ่งชี้ที่สาม การจัดทำ การใช้ การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี สารสนเทศ ข้าพเจ้าได้จัดทำผลิตจัดหาเครื่องมือนิเทศ จัดทำคู่มือเอกสารนวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีคุณภาพนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการนิเทศ และนำเสนอได้อย่างเหมาะสม โดยข้าพเจ้าได้จัดทำสามเรื่องขึ้นไปต่อปี เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการนิเทศพัฒนาตนเอง พัฒนาครูนักเรียนสถานศึกษา และระบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ สี่ การวิเคราะห์และสังเคราะห์งานวิจัยทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้วางแผนและจัดทำโครงการวิจัยเกี่ยวกับการปฏิบัติการนิเทศหนึ่งเรื่องต่อปีสร้างและพัฒนารูปแบบการนิเทศที่ส่งผลต่อการพัฒนาครู สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ ประเมินโครงการพัฒนาขับเคลื่อนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ในรูปแบบของชิปโมเดลและเผยแพร่ผลงาน มีการรายงานผลการปฏิบัติงานด้านการขับเคลื่อนผลการอ่านของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งอย่างต่อเนื่อง รายงานสังเคราะห์นวัตกรรมการอ่านการเขียนของผู้เรียนในสังกัดของกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน รายงานสังเคราะห์ผลการนิเทศติดตามและประเมินผลความพร้อมในการเปิดภาคภาคเรียนของกลุ่มเครือข่ายที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนารูปแบบที่ส่งเสริมต่อการพัฒนาครูสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย พัฒนารูปแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของครูภาษาไทย รายงานสังเคราะห์ผลการนิเทศติดตามและประเมินผลการการจัดการศึกษา การเผยแพร่ผลงานวิจัยต่อสาธารณชน ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานวิจัยทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่และเผยแพร่ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มพัฒนาวิชาการกลุ่มเพื่อนศึกษานิเทศ ตัวบ่งชี้ที่ ห้า การวิจัยและพัฒนางานนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้าใช้รูปแบบการนิเทศที่สร้างและพัฒนาขึ้น ช่วยให้โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการพัฒนาคุณภาพในการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ผู้บริหารได้พัฒนางานวิชาการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยของนักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ และประเมินผลการนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้ามีการวางแผนการนิเทศโดยใช้เทคนิคการนิเทศที่มีความเหมาะสมกับผู้รับการนิเทศ มีการรายงานผลการนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษาและโครงการที่รับผิดชอบ เผยแพร่ผลการนิเทศติดตาม ติดตามการและตรวจสอบประเมินผลให้ถูกต้องตามหลักวิชาอย่างเป็นระบบ ติดตามตรวจสอบ และมีการนำผลการติดตามตรวจสอบ ไปประเมินใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนางาน ตัวมือปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมายงานอื่นที่ได้รับมอบหมายงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ข้าพเจ้าเป็นกรรมการดำเนินการตัดสินการประกวดแข่งขันความสามารถทักษะภาษาไทย ทักษะวิชาการและวิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนในสังกัดกพด เป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรมเรียงร้อยถ้อยการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรม เป็นคณะกรรมการจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรมการแข่งขันพาทีสร้างสรรค์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นคณะทำงานประเมินหลักสูตรเพื่อการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนครูปองครูระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาธานีคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งานอื่นที่ได้รับมอบหมายจากสมาคมศึกษานิเทศแห่งประเทศไทย ข้าพเจ้านำเสนอผลงานทางวิชาการในการประชุมวิชาการ เพื่อพัฒนาวิชาชีพศึกษานิเทศในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมศึกษานิเทศแห่งประเทศไทย ณ หอประชุมครุสภากระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมประชุมวิชาการเพื่อพัฒนาวิชาชีพศึกษานิเทศในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี นำเสนอผลงานนวัตกรรมการศึกษา ในการพัฒนาหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะนิเทศยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าร่วมพัฒนาวิชาชีพวิจัยโดยสมาคมศึกษานิเทศแห่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง งานที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี หนึ่งและสอง ตามหลักเกณฑ์วิธีการ วสิบเจ็ด เพื่อให้มีวิทยาฐานะชำนาญการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรเขตสาม เป็นคณะกรรมการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อรับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูสดุดีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อรับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูสดุดีและครูรางวัลครูภาษาไทยดีเด่น เข็มเชิดชูเกียรติจารึกพระปรมาภิไธยย่อสท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยของเรียนของ คุณครูในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ งานที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาการจัดการศึกษาเอกชน ข้าพเจ้าเป็นคณะ กรรมการจัดงานมหกรรมวันการศึกษาเอกชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานอื่นที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม ข้าพเจ้าร่วมกับคณะกรรมการคุณครูภาษาไทยในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ เป็นทีมวิทยากรพัฒนาครูภาษาไทยตามโครงการเดินหน้าพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ณ ห้องประชุมภูลมโลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม งานอื่นที่ได้รับมอบหมายจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการตัดสินผลงานนวัตกรรมครูสังกัดอบต อบท และสังกัดอบจ จังหวัดอุดรธานี งานอื่นที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาสังกัดกรมศาสนากระทรวงศึกษาธิการ ข้าพเจ้าเป็นวิทยากรยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการทดสอบระดับชาติภาษาไทยโอเน็ตให้กับหน่วยอบรมที่หนึ่งจุดอบรมโรงเรียนวัดโคขีตารามอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี การทำงานร่วมประสานงานกับหน่วยงานสโมสรไลออนแห่งประเทศไทยภาค สามศูนย์หนึ่ง อี และสโมสรไลออนศรีประจักษ์จังหวัดอุดรธานี ประสานงานส่งเสริมสนับสนุนโครงการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกสโมสรไลออนศรีประจักษ์จังหวัดอุดรธานี เป็นผู้ประสานงานส่งเสริมสนับสนุนโครงการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ของเขตพื้นที่การศึกษาร่วมกับสโมสรไลออนศรีประจักษ์จังหวัดอุดรธานี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก ถึงปี ห้าร้อยหกสิบสอง คณะทำงานผู้ประสานงานกับหน่วยงานองค์กรมูลนิธิ ซี ซี เอฟ แห่งประเทศไทย และร่วมกับสถานศึกษาจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพการนิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ เป็นคณะกรรมการวิทยากรแกนนำในการประชุมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนาในการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะ พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นคณะกรรมการและวิทยากรแกนนำในการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการอ่านออกเขียนได้ง่ายง่ายนิดเดียว งานผู้ประสานงานโครงการแข่งขันทักษะงานมหกรรมวิชาการ เอ็กซ์โป อุดรธานี สี่ ห้า จี เป็นคณะทำงานประสานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ที สิบ พี แอล ซี อุดรธานีเขตสี่ คณะทำงานผู้ประสานงานโครงการกิจกรรมส่งการสังเคราะห์นวัตกรรมส่งเสริมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้เป็นคณะทำงานผู้ประสานงานโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย กิจกรรม เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ เป็นคณะทำงานผู้ประสานงานโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย กิจกรรมพัฒนาเว็บไซต์แก่ครูภาษาไทย เป็นวิทยากรคณะทำงานผู้ประสานงานโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย กิจกรรมพัฒนาครูด้านเทคนิคการสอนอ่านเขียนแจกลูกสะกดคำอย่างต่อเนื่อง เป็นวิทยากรคณะทำงานผู้ประสานงานประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โครงพัฒนาคณะการอ่านขั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นคณะทำงานพัฒนาคุณภาพการศึกษานิเทศบูรณาการดิจิทัลเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นวิทยากร และคณะขับเคลื่อนงานพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นคณะกรรมการดำเนินงานนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาในการนิเทศการศึกษาโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เป็นคณะกรรมการจัดทำรายงานผลการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการและแผนกลยุทธ์ เป็นคณะกรรมการกลั่นผลงานทางวิชาการของข้าราชการครูผลงานของครูดีเด่น ครูต้นแบบ เป็นคณะกรรมการกลั่นกรองผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือน สายผู้บริหารและสายครูผู้สอน เป็นวิทยากรระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในการพัฒนาครูด้านเทคนิคการสอนและด้านวิจัยในชั้นเรียนเป็นวิทยากรระดับเขตพื้นที่การศึกษาในการพัฒนาครูสู่ครูเชี่ยวชาญ ข้าพเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญตรวจเครื่องตรวจสอบเครื่องมือผลงานวิชาการของครู นักนักศึกษาระดับปริญญาโทด้านการเรียนรู้และด้านการพัฒนาหลักสูตร ด้านการบริหารจัดการ สายผู้บริหารและสายครูผู้สอน เป็นคณะกรรมการดำเนินงานสอบคัดเลือกบุคลากร เพื่อบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูด้วยทั้งกรณีปกติและกรณีพิเศษปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เรื่องบทบาทผู้บริหารโรงเรียนในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนบ้านผือ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านขอบพระคุณ